ในที่สุดหลังจากที่ท่านบ่นเกนชินมานานว่าทำไมชอบทำ skin ตัว 5 ดาวเป็นตัวที่ฉันไม่ค่อยเล่น ขอบคุณที่ส่งจินตลามาให้นะคะ เหนือสิ่งอื่นใดคือ map ฉัน 100%แล้วโว้ย สายสำรวจอย่างฉันนี่ถูกใจสิ่งนี้ หลังจากอดหลับอดนอนมานานในที่สุดก็จะได้ไปหนองคายสักทีผู้บ่าวจ๋ารอจะก่อนนะจ๊ะ เออ
ยังไง ได้ยังไง มึงมาได้ยังไง
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
กูจะทำ tier list หนองคายไปทำซากอะไร ถ้ามันจะแตกตั้งแต่ตัวแรก ฟังฉันก่อนฉันมีเหตุผลฉันต้องการความปลอดภัยผู้ชายไงล่ะ น้องหุ่นปองแปงมันต้องเล่นกับผู้ชายของฉันนะนะ ถึงแม้ว่ามันจะขาดได้ก็เถอะแต่ว่าถ้ามันขาดไปทีมที่เขาเสนอมาเนี่ยมันดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ กับสายลิงอุ้งก้าอุ้งก้าอย่างฉันนี่บอกเลยว่าตัวปิวแน่นอนเรื่องผู้ชายเราทำได้แต่คำถามคือฟินมาตู้แรกหรือตู้หลัง เขาลงดิฟพี่กวางมาก่อน ไม่ได้ทำให้ฉันสุขใจเลยว่าฉันก็ชอบเจ๊กวาง เออ มันจะเหลือให้ดูลินกับวาก้าไหมเนี่ยเดี๋ยวจะโคลับไม่ได้ ให้มันเป็นเรื่องของตัวฉันในอนาคตจัดการแล้วกัน ตัวฉันในปัจจุบันก็ทำหน้าที่ฟาร์มเจ็บให้ดีที่สุด แฮ่ๆน้องหุ่นปองแปงนี่คือเอาการันตีตบหัวมาที่ 76 โล สะสม 4 ก็ตามมาตรฐานนะนะก่อนจะจากกันไปคุณกดน้องหรือเปล่า และถ้ากดคุณเสียไปเท่าไหร่ หวังว่าพี่ฟินจะใจดีกับหนูนะ หนูก็สากกดน้องหุ่นปองแปงมาซับพี่เลยนะเนี่ย เอาแหละ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า เจมมันจะไปถึงผู้บ่าวไหมวะพี่สาวก็สวยชิบหาย เฮ้อ